พูนทรัพย์แก่นแท้เครื่องประดับไทย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีงานเข็มขัดฉลุสวยๆมาแนะนำให้ชมกันค่ะด้านหน้าค่ะคุณลูกค้าเป็นเข็มขัดฉลุลายไทยนะคะ ด้านหน้าเป็นหัวมงกุฎนะคะนี่ เขาเรียกว่าลายหัวมงกุฎโต๊ะกังนะคะนี่ให้ดูด้านอันนี้เป็นหัวเข็มขัดนะคะ จะเป็นลายฉลุมงกุฎค่ะ ตัวสายค่ะจะเป็นลายดอก พิกุลอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นลายดอกพิกุลค่ะ เป็นฉลุลายสวยมากๆนะคะ แล้วก็ตรงตะขอของเราค่ะนี่ ด้านหน้าหัวค่ะ ก็จะเป็นเข็มขัดที่ทำตัวล็อกแบบนี้นะคะ แล้วก็ขัดกับตรงสายอันนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเค้กขออนุญาต เอาสายออกมาให้ชมกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ นี่นะคะ ลูกค้าคนไหนนะคะ ลูกค้าท่านไหนแม่แม่ท่านไหนที่ชอบใส่ชุดไทยนะคะ ผ้านุ่ง ผ้าถุง ผ้าซิ่นนะคะ ต้องมีเข็มขัดติดเอาไว้นะคะ แล้วก็เรามีให้เลือกกัน3สีด้วยกันเลยนะคะ จะมี ทองเงินแล้วก็นาคนะคะ นี่ค่ะ ความยาวของเข็มขัดจะอยู่ที่ 42 นิ้วค่ะนะคะ ก็สามารถปรับระดับได้ค่ะ แล้วก็ตัวสายด้านในค่ะเนี้ยจะเป็นตัวล็อกแบบ จะเป็นตัวล็อกทั้ง2ด้านเลยอย่างนี้นะคะ อันแรกค่ะจะเป็นหัวเข็มขัดที่ขัดด้านหน้านะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเอาไว้ขัดทับอย่างนี้ เพื่อซ่อนสายเอาไว้เวลาใส่สายจะไม่ค่อยหลุดลงมาค่ะ ใครที่ชอบใส่ชุดไทยค่ะ แนะนำเลยต้องมีไว้นะคะ แล้วก็เรามีโปรโมชั่นด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้2สี2เส้นค่ะ สามารถ สอบถามน้องแอดมินรับโปรโมชั่นได้เลยนะคะ เพราะว่าจำเป็นต้องมีแบบบางครั้งเนาะเราใส่กับเครื่องประดับค่ะ มีเงินมีนาคสลับกัน หรือว่ามีเครื่องประดับทอง เครื่องประดับเงินนะคะ ก็จะต้องใส่เข็มขัดที่สีเข้าชุดกันค่ะ นี่นะคะ ก็จะมี3สีให้ดูสวยมากๆนะคะ นี่ขออนุญาตวางหน้าก่อนเนาะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเงินนะคะ จะเป็นเงิน สวยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นทองค่ะ ก็ส่วนใหญ่จะใส่ให้เข้ากับเครื่องประดับอื่นๆที่แม่ๆมีกันนะคะ เรามีเป็นเครื่องประดับสีอะไรค่ะ ก็ให้ซื้อสีนั้นเก็บไว้ค่ะ แล้วก็เราทำดีไซน์ออกมาค่ะ เป็นดีไซน์เรียบๆค่ะ เหมาะใส่กับทุกชุดทุกเครื่องประดับได้เลยนะคะค่ะ ก็ถ้าใครชอบแบบไหนค่ะ ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้นะคะ เดี๋ยวเค้กทิ้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ LINE แอดไว้ให้นะคะ โอเค วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ